สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone นะครับผม วันนี้ก็ผมก็จะมาเล่น deck อ่านี่ครับ Quest กับดัก โร้ก นั่นเองนะครับ รวมกันใน โร้ก กับดัก Quest ก็ได้นะครับ ก็เป็นการใช้ value จากช่างทำอัญมณีฮานานะครับในการเล่นกับดักแล้วก็ค้นพบกับดักขึ้นมือนะครับ และการขโมยการ์ดของคู่ต่อสู้แล้วได้ quest เป็นการเปลี่ยนพลังฮีโร่ของเราเป็นได้อาวุธ สามสอง ที่ตีแล้วเมื่อเราตีเราจะไม่เจ็บนั่นเองนะครับ แล้วก็ตีเข้าหน้าไปเล่นไปตาม step นะครับ ลุยกันเลย
มาเยฟพบกับทิรันดา
เอลูนมอบพลังให้ข้า ไม่มีใครรอดจากโทสะของข้าไปได้
ชึงเอาก็ได้จั่วด้วย วิชามารผ่านไป
โลหิต
อุ้ยลงว่ะ
มอบชีวิตใหม่
อุ้ยดีเลย อ่า จบเทิร์นเดี๋ยวเรานี่นะ นี่หนึ่งชึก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  มาแล
ปีกแห่ง้การทำลายล้างมาเยือน
ว please จบหนึ่งปูชาไม่เอาอะเสกเป็นแมงก็เท่านั้นนะครับ นี่ดีกว่า เตรียมไว้เดี๋ยวเราก็นี่คอยแล้วนี่เลยอย่างได้ รอจั่ว ตีหน้ายังไงสิ
อืม
มาสิอุ๊ยเอาอะไรดี เรียกสัตว์ไม่เอา เวทมนต์คุณค่าได้เป็นหนึ่งไม่เอา นี่แหละ ดีสุดแล้ว
เจ้าจะให้ราคาเท่าไหร่ตกลงซื้อ
กัดเข้าไปเรานี่ปุ๊บเราก็ได้ quest แล้วนะครับ อาจจะอันนี้แล้วก็ใช้พลังฮีโร่
โลหิตมอบชีวิตใหม่ ความเจ็บปวดทรมานรอเจ้าอยู่
โว้ อืม
ตกลงซื้อ
ตบหน้าไป อันนี้คอมโบกันได้อยู่นะครับ กับดักกับมือกระบอกแบล็กมือกระบองแบล็กแจ็ค
เราล้วนเป็นทาสของโชคชะตาโลหิตมอบชีวิตใหม่
<coughs> ว้าว ไม่ตายด้วย โอ้ได้นี่สองตัว
รอเจ้าอยู่
เอ็ดวินเหรอ อืม ว้าว
ตกลงซื้อ
ตบหน้าไป
ข้าคือความยุติธรรม
ก็เท่านั้น อู้
จะกลับมา
นี่สินะ บึกบักบึกบัก อะไรดี นี่เหรอ ฟื้นฟูมานะ นี่อ่ะมอบ ให้สัตว์ประหลาดทั้งหมดในเด็กไม่เอา อืม ไม่ค่อยมีดีเลย อันนี้แหละดีสุดละ ผู้พิทักษ์ป่า โอบู จะได้ลงอิดวินตัวใหญ่ๆนะครับ แต่เขามีการละครนะ ปล่อยให้ลงการละครมาก่อน อ้าว เธอนี้ไม่มีอะไรให้เล่น แจ๋วเลย อุ๊ย รอเต็มๆก่อนดีไหม อืม สอง ตายแน่ๆเลย หรือไม่ก็โดนยึดนะครับ สองอย่าง จั่วก่อน
คิดก่อน ข้าคือความยุติธรรม
เอ้ยวินไปเลย
ภาคีจะต้องชนะ
มันมีใบค่าอยู่แล้วนะ ลงไปเถอะ อืม เดี๋ยว เอามาจั่วหน่อย อืม กับดักกับดัก
ข้าคือความยุติธรรม
โดนยึดแน่ตัวนี้อาพาน แหมเราตีมันตาละสาม
ข้าอยู่เหนือสรรพสิ่ง้
มาแล ว
ความลงกับความอ้างว้างเถิด
อืมนี่เหรอ
ข้าไม่เคยโกหก แค่ไม่เคยบอกความจริง
อีกไม่ช้า เจ้าจะเติบโต บานไม่รู้โรย
ชิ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  อุ้ยกับดักแมงเป็นหนึ่งไม่เอาใส่โล่ อะไรหนึ่งอะไรหนึ่งก็ได้ อันนี้ อืม นี่
เร็วเลย
นี่ จั่วอีก
ข้าคือความยุติธรรม
พับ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 โอ้โห กับดักอื้อเลย
ปีแห่งการทำลายล้างมาเยือน
หายไปสองอันกับดักเรา
เจ้าตกหลุมพรางของข้าแล้ว
ฟื้ ไม่โดน
ข้าจัดการเอง
เออฟื้นมาอีก หมดเลยนี้กับดักกู มันฆ่าได้แล้ว จัว หมดแล้ว
เวลาจะหมดแล้ว
เราล้วนเป็นทาสของโชคชะตา
อือหือ
คิดอะไรอย่าเก็บไว้คนเดียวสิ
เจ้าน่ะตายไปแล้ว
ตายไปเด้
มีอะไรปิดบังหรือไง
จัดให้ ยังโตได้อีก
ใส่กับดักไปนะครับ อือหือโอ้เย่ อืม บูเก็บไว้
ข้าคือความยุติธรรม
อาจจะคิดผิดก็ได้นะ อ๋อมันรู้นะว่าเราลงอะไรบ้างครับกับดัก ที่แน่ๆเรามี counter counter spell ก็จั่วการ์ดล้นมือดิ เฮ้ย
หรือว่า
ยังไงล่ะเนี่ย เคาน์เตอร์ไป ล้นมือแล้ว
การ์ดเต็มมือแล้ว
เคาน์เตอร์
การ์ดเต็มมือแล้ว
ไม่เป็นไร เคาน์เตอร์อย่างนั้นเหรอฮะ อืม ดีเคาน์เตอร์ไป มีแมงใช่ไหม อืมอืมอืมไม่จั่วแล้ว เอาพิษมา เอานี่มา แล้วก็เอาอันนี้มา ไม่จั่วนะครับ จะหมดเด็กอยู่แล้วเนี่ย
มีอะไรปิดบังหรือไง
ข้าคือความยุติธรรม
ก็เอาใบ โอ้โหกับดักอื้อเลย มันไม่ฆ่าสักทีตัวเนี้ย
กระพือปีก
ลงมา ตายไปซะ ตัวพิษปรากฏตัว
เจ้าตกหลุมพรางของข้าแล้ว
เคาน์เตอร์ ฆ่าไม่ได้ <laughs> โดนต่อ อ้าว โอ้ยน่าสงสาร ตัวนี้อีกนะ หลอกมันนะครับมันต้องมีใบนี้นะครับหลอกมัน ให้มันเสียกระบวน เอ่อเพิ่มพลัง เออ เนี่ยหลอกมันนะครับหลอกมัน เฮ้ยใส่ไม่ได้อะเต็ม
ทำแบบนั้นไม่ได้
มีสิบใบด้วย
มีอะไรปิดบังหรือไง
เจ้าน่ะตายไปแล้ว
ข้าคือความยุติธรรม ข้าคือความยุติธรรม
เอาขึ้นมือเหรอ อืม
เอาเลย
ไม่ต้องอ่ะนะ โอ้โห
มีใครงงเหมือนข้าไหม
มา
เจ้าตกหลุมพรางของข้าแล้ว ระวัง
ไม่เท่าไหร่
มาทางไหนไปทางนั้นเลย
มาทางไหนไปทางนั้นเลย
มีอะไรปิดบังหรือไง
เรียบร้อย
จงสงัดความเงียบงัน
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็ประมาณนี้นะครับผม มา ต่อเนื่องกันเลยนะครับ
มาเอ
อุ้ยตายแล้ว
พบกับแครอชเฮลสกรีน
ตายแล้ว
ไม่มีใครรอดจากโทสะของข้าไปได้
ตายแล้ว โอ้โห เจอกับดีด้วยนะครับ Warrior นะครับผมก็ชอบนะช่วงนี้บูม Warrior นี่ค่อนข้างทำผลงานได้ดีทีเดียวนะครับ ชนะได้หมด เจออะไรก็ได้หมด นี่ก็นี่ เกาะอยู่แล้วนะครับบูมบริเออร์ไม่มีอะไรหรอก
ที่นี่น่า
เอ้ยไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ เลดบริเออร์นี่ไงนะอู้ยาได้ โอเคผ่าน ดอมเจ็บไหม ไปตายไปเถอะ แล้วเราใช้นี่แล้วก็จั่ว
ต้องการอะไร
เอ็ดวินอย่างนั้นเหรอ ได้นะ หนึ่งสอง
ภาคีจะต้องชนะ
นี่ก็ได้ ไม่น่าน่าจะเล่นใบนี้แทนนะครับยิงทิ้งไป โล่ ว้าวตีหน้าได้เสีย ได้เสีย ว้าว นี่ดีกว่านะครับ เอามังกรขึ้นมือโอ้ยอเล็กซ์สตาซาอเล็กซ์สตาซา หรือว่าอันนี้ turn ห้า มันก็ฆ่าง่ายนะนี่แหละนี่แหละ turn ห้าน่าจะดีกว่าเราก็ได้เวทนี่ฟุบ แจ๋วเลยอู้ นี่ทำลายอาวุธ ไปเลยกูด
แกมันนักรับใช้
ทำลายอาวุธได้ นี่ ให้มันใช้ไปก่อน ทำลายอาวุธด้วยใบนี้
เอาไงดี
ดูก่อนนะครับถ้ามันไม่ได้ลงอาวุธเราก็จะลงตัวอื่น อือหือ นี่เหรอ ไม่เอาเทมโปไม่ดีพอ ตูดหนึ่ง
สมบัติมา ข้าอยากลอง
นี่ดีกว่า เจ็ดห้านี่ดีกว่า มีตัวหนึ่งหนึ่งตรงนี้ก็ดีนะครับเพราะว่ามันใช้เวทมนต์ไล่สามที่ ยิงหนึ่งทั่วสนามไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีตัวตาย
ไม่รับใช้ใคร
อ๋อเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว ตบหน้านะบอกให้ ออกกลับขึ้นมือไม่เอา นี่ไงโถคิดอะไรมาก
ข้าอยาก
ตี
ข้าคือความยุติธรรม
ตีแล้วตบ
ข้ายังสลับได้อีก
ยิงแม่งเลย ไม่ต้องเซอร์ไพรส์ โดนเป็นชุด ตูบตับตูบตับ
สายลมแห่งทิศใต้ จงเกื้อหนุนข้า
จู่โจมโล่ศักดิ์สิทธิ์
ข้าเกิดไปแล้ว ที่พึ่งให้ชีวิต
นี่เพิ่มไปอีกหนึ่งเธอหน้าก็ลงมาอีกนะครับ อืม ศูนย์นะ
จริงหรือปลอมวัดกันตรงไหน
ซ่อนตัวเจ็บหนึ่ง ตัวนี้เจ็บหนึ่งนะนี่ก็ได้
ข้าคือความยุติธรรม
ลองสลับบ้างนะเปลี่ยนความคิด ส่วนมากทุกคนก็จะเลือกสิงโตนะเสือไม่ให้โดนเอ่อให้โดนหนึ่งแล้วตายนะครับเราเปลี่ยนความคิดดีกว่า หลอกล่อมัน ตีมาไม่เท่าไหร่หรอก หมดพอดี เออไม่น่ากดอาวุธเลยอ่ะ อือฮึ กับดักมีไหมอ่ะ กับดักไม่มาอย่างนั้นเหรอ อืมจั่ว ไม่เอายิง อ่า จั่วก็ได้ หาใบยิงเพิ่มไม่เอา จั่วใบเดียวนะ วู้นี่เลย
ข้าไม่เคยโกหก แค่ไม่เคยบอกความจริง
เอาตัวนี้ขึ้นมือไหม
มาทางไหนไปทางนั้นเลย
เผื่อนะครับเผื่อ
คือความยุติธรรม
ถึงจะเพิ่มค่าไล่นะครับแต่มัน เผื่อ เผื่อเราเอาไว้หาใบยิงเพิ่มนะครับเขาจะได้ตาย แง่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 เจอ King Clutch แน่นอน อุ้ยโล่
บ้านเรา สุสานเรา
อืม ตายไหมเนี่ยเหลือเจ็ด ห้า ก็มีสิทธิ์ตายนะ เอ้ยฆ่าเลยดีกว่าเอามีดนี่ยิงไปให้มันฮิว เฮ้ยเหลือหนึ่งว่ะ
ความยุติธรรม
นับผิดนะครับ เหลือหนึ่งเว้ย หนึ่งก็ไม่น่ารอดนะ ถ้าเรายกขึ้นมือแล้วตีเข้าไป ได้ไปยิงมาแล้วรอดยาก อุ้ยโล
พยายามอย่าตายแล้วกัน
ยอดเยี่ยมมาก
ตึบเขาให้ เรียบร้อย โอเคนะครับผมจบลงไปแล้วนะครับสองตาแล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ